สวัสดีค่ะ เจอกับป้าเซมอีกแล้วนะคะ Sammy Channel นะคะเพื่อนๆ วันนี้ป้าเซมพาหลานมากินข้าวค่ะเพื่อนๆ ลุงก็เลยออเดอร์นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะเพื่อนๆ
Then <laughs> โอ้นี่หายเป็นวิดีโอ เดี๋ยวยังไงจะไปใส่
Always laugh.
No, I don't order.
Eh?
I little food.
No. No.
เออเดี๋ยวกินก็ได้วะ Bon appétit my love. วันนี้ลุงก็สั่งลาบหมูค่ะทุกคน แล้วก็เอาไข่ดาวราดข้าวโปะข้าวนะคะ อันนี้น้องไม้ก็กินกะเพรา กินให้อร่อยนะคะ
ครับ
<laughs> วันนี้น้องไม้พามาร้านใหม่นะคะทุกคน ร้านนี้อยู่แถวบ้านป้านะคะเพื่อนๆ วันนี้อากาศร้อนหน่อยนะคะ เขาให้เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ข้าวพูนเลยอะ เดี๋ยวป้าสั่งส้มตำปูปลาร้าค่ะ เดี๋ยวรอก่อน ป้าคิดช้าไปหน่อย ดูลุงกินไปก่อนนะคะทุกคน มีตัวเล็กด้วยนะคะ ตัวเล็กสวยๆ
อย่าเพิ่งยุ่งแม่ค่ะลูก
เจ๊อี
แป๊บนึงนะคะ โอเคไหม โอเคไหม แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึง ให้ทำส้มตำก่อนแป๊บนึงนะ
พี่ไม้อร่อยไหม
ด้วย
เขาให้เยอะเนาะ
อืม มาก
<laughs> พูนจานเลยเท่าไหร่อ่ะ
คุ้ม
สามอะไร
30
สาม
ไม่30ก็35
40
40อ่ะ
อ๋อ เพราะไข่ดาว
แล้วให้ใครเอาเลย
แต่พูนจานเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะวันนี้เรามากินข้าวร้านใหม่นะคะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวป้า ลุงชอบขำป้าอัดวิดีโอทุกคน เป็นอะไร เดี๋ยวป้าจะลองชิมลาบหมูเขานะคะ ว่าอร่อยไหม แต่ลุงเขาไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆอุ้ยส้มตำมาแล้วขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราชิมลาบหมูกันนะคะ
Up. Back.
ลุงสั่งลาบหมูล้วนค่ะ
Too spicy. Too spicy.
อร่อยอยู่นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆส้มตำป้ามาแล้ว นี่ ส้มตำนี้เท่าไหร่นะคะ
30ค่ะ
อู้30 บาทเองทุกคน จานเบ้อเร่อเลย มากินส้มตำกับป้ากันนะคะ ขอช้อนคัน ส้อมมีแล้วลูก
ตรงไหน
มา เดี๋ยวเรามาชิมส้มตำ เมื่อกี้กินข้าวมาจาก โอ๊ยไม่ได้ หลานแกล้งอะ ชิมส้มตำกันนะเพื่อนๆ เมื่อกี้เราตัดกำลังเรากินไก่ทอดข้าวเหนียวไปแล้วเนี่ย
ทำไร
แซ่บดี โอ้
ทำไม
ค่ะ ผักก็มี กะหล่ำ
ทำไมคะ
ไผ่โหระพา
ถั่วฝักยาว
เอ้ย ใบ
ถั่วฝักยาว
โหระพา
เออโหระพา ไม่ใช่กะเพราอย่างนั้นเนี่ย
แล้วก็ถั่วฝักยาวเพื่อนๆ กินด้วยกันค่ะ กินส้มตำด้วยกัน แซ่บ แล้วส้มตำเบ้า อร่อยเนี่ย
ไม่
No, I want to eat that.
ลาบหมู
Il veut ça.
<clears throat> Yeah, because I think that too spicy.
อืมอ๋อไม้กินไม่ได้เหรอ
กินได้แต่มันถ้าเผ็ดเกินไม่ไหวนั่นเนี่ย
อืม อ๋อ
ดูหน้าไว้หน่อยนะกินเผ็ดไม่ค่อยได้
เด็ก
Yeah, spicy, sure. Putain. Yeah, spicy. Don't worry.
Spicy, but I can't to eat.
แป๊บเดียวหลานจะกินหมดจานแล้วเนี่ย อร่อยดีส้มตำอร่อย
Hmm. Yeah.
ป้ากินเปล่าๆเมื่อกี้ตัดกำลังไปละ <laughs> ลืมไปว่ามีนัดกับหลานนะเนี่ย
ลืมไปเลยลืมสนิท
เออ บอกหลานว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันวันเสาร์ลืมสนิทเลย ป้าเก็บกับข้าวเก่ากินที่บ้านนะ หลานไปบีบแต่เรียก <laughs> นึกออกถึงบางอ้ออ๋อ
Yeah. Yeah. Chicken, come on, yes. What you chicken? You follow me?
เบรกค่ะลุงมีคำถาม กินต่อค่ะ